สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกเนาะกับช่องแอลบ้านชาติเนาะพี่น้องเนาะพิกัดนี้เฮามาเบิ่งที่โคกหนองนาเนาะโครงการอีกโครงการหนึ่งของโครงการที่สองที่เฮามาเบิ่งเนาะพี่น้องโครงการแรกนั่นของยายจีนเนาะพี่น้องเนาะในที่อันคลิปที่แล้วเนาะพี่น้องอันนี้ของพ่อใหญ่เสิร์ชท่องพายเนาะพี่น้องเนาะการดูแลของเพิ่นเมืองกล้วยเพิ่นเนาะแล้วก็เพิ่นอาจสิบ่ได้มาตัดยงตัดหญ้า กระเจี๊ยบเนาะ <laughs> บ่เคยเห็นกระเจี๊ยบ สีชมพูพี่น้องเทื่อแรกเด้อพี่น้องนี่เบิ่ง กระเจี๊ยบสีชมพูเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง กระเจี๊ยบสีชมพูเนาะพี่น้องเนาะบ่เคยเห็นจักเทื่อเคยเห็นแต่กระเจี๊ยบแดง นี่เทื่อแรกคือกันอาจสิแปลกใหม่คือสำหรับคนอื่นเนาะพี่น้องเนาะแต่ละเฮาเข้ามากับโครงการของโคกหนองนาโมเดลเนาะพี่น้องเนาะของพ่อใหญ่เสิร์ชท่องผายเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งพี่น้อง กกล้วยเพิ่นงามครับพี่น้อง แต่ว่าน้ำเพิ่นรู้สึกว่าจะเก็บน้ำบ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าแถวนี้ก็สิมีบ่อบาดาลหลายบ่อเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งก็สูบน้ำเนาะเบิ่งเฮาสิพาเลาะเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง อันนี้โคกหนองนาโมเดลเนาะพี่น้องกิจกรรมพัฒนา ครัวเรือนด้านแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นของ พ่อใหญ่เสิร์ชท่องพายเนาะพี่น้องสถานที่ดำเนินการนะคะหมู่เจ็ดตำบลกระเดียนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งโครงการเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง แค่นี้ดินเพิ่นก็แตกเนาะพี่น้องแต่ว่าก็กล้วยเพิ่นก็ยังงามเนาะบางต้นมันก็ตายพ่ายเนาะเบิ่งพี่น้อง เพิ่นยังทันได้มาตัดแต่งกิ่งเนาะพี่น้องตัดแต่งอันก้านกล้วยเนาะที่ มันออกเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง ก็กล้วยเพิ่นงามคักพี่น้องเบิ่งสำหรับโครงการนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า สวยเนาะหนอมันก็หลายหลายพี่น้องเพิ่นอุ้ยสิมาถามซื้อหนอกล้วยนำเพิ่นอยู่นี่ พี่น้อง หนอกล้วยแบบหลายมึงกล้วยหอมทองเพิ่นก็งามงามนะพี่น้องเบิ่ง แป๊บเดียวขึ้นโค่นแล้วพี่น้องแนวปลูกตื่นหรือเปล่า เบิ่งโครงการเพิ่นพี่น้อง งามคัก โครงการเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิปลูกกล้วยเป็นส่วนหลายเนาะพี่น้องแล้วก็ข่าแหน่บักพร้าวแหน่เนาะพี่น้องเนาะ มีไม้โพนมีบักม่วงเนาะ มีบักเงาะโอ้ยบักซีดา เมืองน้องนี่น้ำเบิดเลย มันลูกอีหยังพี่น้องน่ะเป็นสายอยู่ แม่งอีหยังเนาะพี่น้องน้ำยังมักจบใช่พี่น้อง งามงามเบิ่ง น้ำเป็นสีฟ้าเลยพุ่น จบคักพุ่น ต่อเพิ่นก็บ่ได้ปล่อยปลาเนาะพี่น้องเบิ่งโคกหนองนาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง เพิ่นก็มันแก้วมาเหน็บแน่เนาะพี่น้องเนาะ โคกหนองนา เบิ่งโครงการนี้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง จบในช่วงนี้เพิ่นก็สิปลูกกอไผ่แน่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง อ๋อหนองน้ำเพิ่นสิอยู่รอบนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่กอไผ่ อันกอไผ่เพิ่นก็ปลูกรอบนอกทั้งผุนเนาะพี่น้องเนาะผุนปลูกตามแนว นี่ก็กล้วย เนาะ กอไผ่เพิ่นสิปลูกรอบผุนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า มันเป็นกันชนเนาะระหว่างแดนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบ่อน้ำเพิ่น จักมันเลิกจักเมตรเนาะพี่น้องแต่น้ำก็ยังหลายอยู่ เพิ่นก็บ่ค่อยได้ดูแลเนาะเพราะว่าเจ้าของโครงการเจ้าของสวนเพิ่นนี่เป็นผู้สูงอายุเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็โดนๆมาเทื่อนึง เบิ่งพี่น้อง มาเฮ็ดไปให้ลูกสาวว่าซั่น นี่หมกม่วงเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง มาเลาะเบิ่ง ย้อนแสงเนี่ยจักหน่อยเนาะพี่น้องเบิ่งพิกัด เบิ่ง ภาพมุมสูงเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง โครงการ เนาะ ส่วนมากเพิ่นสิเน้นแต่บักม่วงกับกล้วยแล้วก็มะพร้าวแล้วก็ข่าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับโครงการนี้ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะถึงจะ บ่ค่อยได้มาดูแลปานใดแต่ว่า มันก็ดีอยู่งาม ถือว่างามในระดับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ คนโบราณมักปลูกผักถมหน่วยเนาะตามที่จริงการปลูกผักนี่ต้องให้หน่วยเพิ่นโผล่ขึ้นเหนือดินจักเล็กจักน้อยเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะให้รับแสงเนาะ ถ้าต้นเพิ่นจะบ่ใหญ่นะสั่นก็สั่นต้นเพิ่นจะบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ น้ำเพิ่นก็ยังอยู่อยู่อยู่แต่บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง แต่ว่าพื้นที่ยังคงสภาพเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะบ่ บ่มีการสไลด์ของดิน ก็ยังดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับโครงการนี้ก็แล้วกัน เฮากะ เอาเป็นว่า เฮาลาไปก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเฮามาเลาะเบิงขนาดนี้แล้ว เดี๋ยว เบื้องต้นนี้เพิ่นก็สงสัยเพิ่นจะ เอามาปลูกใหม่สิเป็นบักนาวหรือเป็นบักส้มเขียวหวานพี่น้อง สงสัยจะเป็นบักส้มเขียวหวานบ่ เป็นบักนาวล่ะพี่น้องเมือง คนบ่ได้มาหดน้ำหลายมือเนาะพี่น้องถ้าเป็นแบบนี้ กกไม้ทุกอย่างถ้าเฮาบ่มีเวลาหดน้ำเนาะพี่น้องขอแนะนำว่าให้ปลูกใกล้ต้นกล้วยเนาะพี่น้องเนาะ คันสันมันจะอยู่ในสภาพแบบนี้มันจะเหี่ยวเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง ใบมันจะเหี่ยวเนาะเพราะว่า เฮาบ่ได้มาหดมาดูแล แนะนำว่าถ้าจะเฮ็ดสวนเกษตรหยังก็ตามเนาะพี่น้องเนาะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝาก ขอให้ปลูกต้นไม้ ที่เป็นไม้ผลห่างจากต้นกล้วยจากโคนต้นกล้วย ห้าสิบเซนเนาะพี่น้องคล้ายๆแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเหมือน เหมือนกกม่วงแบบนี้พี่น้องกกม่วงแต่ว่าพิกัดนี่กกม่วงบ่น่าปลูกริมนี่เพราะว่า มันอยู่ใต้สายไฟแรงสูงเพราะว่าข้าเทื่อกกม่วงนี่มันขึ้นสูงเนาะอาจจะเกิดอันตรายได้ ถ้าเป็นไม้ผลไม้ยืนต้น ให้ปลูกริมทางตะวันตกเนาะครับพี่พี่น้องเนาะเพราะว่าอัน ที่มันบ่มีสายไฟขอให้ปลูกไกลสายไฟไว้ พอมันต้นใหญ่แล้วเฮาก็บ่อยากตัดพี่น้องหรือตัดแต่งหยังถ้าเห็นต้นมันใหญ่แล้วเฮาก็บ่อยากตัดเฮาก็ควรจะ ปลูกริมทุ่งนุ่นเนาะพี่น้องเนาะริมทางทิศตะวันตก ถ้า ถ้าบ่มีสายไฟแรงสูงแล้วเฮาปลูกได้แต่ว่าถ้ามีสายไฟแรงสูงอนาคตต่อไป เฮาอาจสิได้ตัดต้นไม้ทิ่มเนาะพี่น้องเนาะเสียดายซ้ำสิปลูกซ้ำสิใหญ่ขึ้นมา แนะนำระหว่างนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ กกหมากหยังก็ตามให้ปลูกระหว่าง ให้ปลูกห่างจากโคนต้นกล้วยนี่ประมาณห้าสิบเซนเนาะวัดลวดนี่ห้าสิบเซน วัดเลยปลูกล้อมเลยเนาะพี่น้องเนาะปลูกล้อมกกล้วย เพราะว่าน้ำจากกกล้วยนี่หนึ่งกกล้วยมันสิซอยให้ดินนี่ร่วนดินจะบ่แข็ง สองแล้วมันสิปล่อยน้ำเพื่อความชุ่มชื้นในบริเวณเพื่อเลี้ยงลูกของมันเนาะพี่น้องจะคายน้ำออกมาในพื้นในน้ำหากน้ำหยางมันมันจะเฮ็ดให้ต้นไม้ที่เฮาปลูกนี่มันจะดูดซึมกินน้ำได้แล้วก็ ต้นกล้วยนี่มันจะมียูเรียในตัวของมันเองเนาะพี่น้องเนาะหรือต้นที่เฮาตัดเครือไปแล้ว มันจะมียูเรียของมันเองมันจะเลี้ยงให้ลูกมันใหญ่ละก็ต้นต้นไม้สามารถดูดซึมเอา ของที่อยู่แร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในต้นกล้วยนี่ได้และอีกอย่างหนึ่ง สำหรับสวนนี่มีอยู่สองอย่างที่ผิดนะพี่น้องเนาะหนึ่ง ปลูกต้นไม้ต้นมะม่วงใต้เสาไฟฟ้าสองปลูกต้นมะพร้าวใต้เสาไฟฟ้า กกมะพร้าวมันเป็นต้นที่เป็นพืชที่มียอดเดียวพี่น้องถ้าตัดไปแล้วก็เกิดความเสียดาย เอาเป็นว่าอย่าเพราะว่าถ้ามันสูงขึ้นไปมันก็สิทะลุสายไฟฟ้าแรงสูง เบิ่งพี่น้องเสาไฟฟ้าแรงสูงนี่กกพร้าวพ่อใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนี่กกพร้าวนี่เห็นบ่ นี่กกพร้าวเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่กกพร้าวเพิ่น ระบาดที่นี่ไป ประมาณ สี่เมตรเนาะพี่น้องก็สิเป็นเสาไฟแรงสูงแนวสิพี่น้องเบิ่ง อนาคตสิบปีไปถ้าบักพร้าวต้นใหญ่มันก็สิ ขึ้นไปเบียดสายไฟแรงสูง ไฟฟ้าจากไฟเสาไฟแรงสูงนี่มันสิดุ ลงมาพื้นดินก็จริงแต่ว่า กกพร้าวเฮาสิตายแล้วก็พืชอยู่ในบริเวณรอบๆที่ ไฟฟ้าแล่นถึงเนาะกกต้นไม้นั้นจะตายเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเป็นอันตรายต่อเฮานำเนาะพี่น้องเนาะแนะนำเลยว่ากกไม้ทุกอย่าง ขอให้เป็นปลูกที่ห่าง จากเสาไฟฟ้าแรงสูงแล้วก็เฮาควรจะปลูกกล้วย ปลูกพืชระยะสั้นปลูกหัวไชไคร้ปลูกข่าปลูกบักอื้อบักบวบบักถั่วบักแตง แนวที่มันเป็นอายุสั้นที่มันบ่สูงจนเกินไปถ้ากกล้วยใหญ่สุดก็บ่เกินสี่เมตรเด้อพี่น้องแล้วมันก็ถอกปีแล้วมันก็ต้องตัดต้องล้มไปมันก็สิบ่ถึงสายไฟเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็นี่เบิ่ง นี่คือจังคาจังสิเบิ่งพี่น้องนี่เบิ่ง นี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง นี่ล่ะ เอาเป็นว่าเฮามาลำลาพาจากไปกันแล้วกันเอาไว้คลิปหน้ากันแล้วกันเนาะพี่น้องว่า คลิปหน้าเฮาพ้อกันใหม่กับโครงการต่อไปเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ลาไปก่อน อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ นำเด้อพี่น้องเด้อ กดแชร์นำเด้อสำหรับช่องแอลวันซายเนาะพี่น้องฝากไว้กันแล้วกันคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ